แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวจังหวัดแพร่เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพ.ศ. 2567 นี้ค่ะ โดยเมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 10 เมษายน 2567 นายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 จังหวัดแพร่ และปล่อยขบวนรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนางสาวรำพู จันตปตุ รักษาการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแพร่กล่าวรายงาน มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน มูลนิธิ ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม โดยมีการรับมอบน้ำดื่ม มอบอุปกรณ์ รวมทั้งปล่อยขบวนรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ โดยนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์กล่าวว่าการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการบูรณาการหน่วยงานดำเนินการตามแผนปฏิบัติและป้องกันการลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน โดยมีเป้าหมายที่จะลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุ ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ภายใต้ชื่อการรณรงค์ว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ และได้กำหนดมาตรการในการดำเนินงานไว้ 5 มาตรการได้แก่ มาตรการด้านการบริหารจัดการ มาตรการด้านการลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม มาตรการด้านการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ มาตรการด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย มาตรการด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านบุคลากร เครื่องมืออุปกรณ์ในการดำเนินงานตามมาตรการนี้ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 นี้ค่ะ
สงกรานต์พุทธศักราช 2567 จังหวัดแพร่ พร้อมทั้งรับมอบน้ำดื่ม รับมอบอุปกรณ์ รวมทั้งปล่อยพุทธศักราช 2567 ตามลำดับขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้บังคับการกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2567 จังหวัดแพร่ และหัวหน้าส่วนราชการที่เคารพทุกท่านนะครับ ตามที่ท่านรักษาการหัวหน้าสาธารณภัยนะครับได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2517 นะรัฐบาลเองได้มีนโยบาย นะครับในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี 2567 นี้โดยมีเป้าหมายจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุ จำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับบาดเจ็บนี่คือกรณีของแอดมิดนะครับระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 นะครับเมษายน 2517 ให้ลดลงสถิติย้อนหลังโดยเฉลี่ย 3 ปีนะครับ และสั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและภาคประชาชนได้ร่วมกันในการดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยจากการเดินทางและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2517 นะครับผมเองนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนนะครับที่มีหน้าที่นะครับในศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ นะครับได้ ทุกท่านได้เสียสละนะครับทั้งความสุขส่วนตัวนะครับ เสียสละเวลาของครอบครัวเนี่ยเพื่อมาช่วยกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือทำอย่างไรนะครับที่จะให้ ผู้ที่สัญจรไปมารวมถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดแพร่ได้รับความสะดวกนะครับแล้วมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับก็ คงต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพวกเราทุกภาคส่วนนะครับ ก็ขอให้ ผมเองขอเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับและท่านนะครับ ท่านรองชัยสิทธิ์ก็จะดูอำเภอ เมืองนะครับสูงเม่นเด่นชัยนะครับ แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่สำคัญจริงๆผมรบกวนพวกเราว่าขอใช้โทรศัพท์นะฮะ หรือว่าหัวหน้าส่วนมีอะไรโทรก็ขอฝากไว้และขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็คนนี้ขอ เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2567 จังหวัดแพร่และศูนย์อาชีวศึกษาศูนย์อาชีวะอาสานะครับร่วมด้วยช่วยประชาชนเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2567 วิทยาลัยเทคนิคแพร่ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัด ค่ะอำเภอเมืองแพร่รับแล้วลงเวทีด้านข้างและยืนอยู่8อำเภอแล้วจะเรียนเชิญท่านยืนอยู่หน้าเวทีด้านล่างค่ะ เรียนเชิญอำเภอเด่นชัยค่ะ อำเภอสองค่ะ อำเภอร้องกวางค่ะ ลองค่ะ ค่ะตอนนี้ขึ้นรับมอบคือ อำเภอลองนะคะ ท่านบันทึกภาพอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งนะคะอุปกรณ์เหล่านี้ได้รับมอบจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะและอำเภอหนองม่วงไข่ค่ะ สภาพรถเป็นการรณรงค์นะคะโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่จะมี
การตรวจวัดสองครั้งถ้าความแตกต่างสองครั้งไม่เกินกันไม่เกิน 5% ก็สามารถเป็นใช้เป็นค่าเลยนะครับ เราก็ต้องไปแก้ไขรถแล้วก็กลับมาตรวจครับ เป็นเครื่องระบบ ครั้งแรกผ่านไปนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันกับเจ้าของรถว่าได้ทำการตรวจวัด ราคาขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ นะครับ นี่สองครั้ง ค่าความดัน
ต้องเทสใหม่
5% ไหมครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ อันนี้ผ่านค่ะ
ขนส่งนะครับ โดย นะครับโดยเฉพาะเรื่องของความดำเนินการทำบูรณาการกับส่วนราชการที่มีรถจำนวนเยอะ สามารถขอความร่วมมือให้เราไปตรวจถึงสถานที่ได้นะครับสถานที่ทำการ จะเป็นวันหยุดหรือวันเวลาราชการก็ได้นะครับลองโทรปรึกษาหรือทำหนังสือไปยังสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ได้เลยนะครับ
การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะขอเรียน ค่ะและก็ชุดนี้แล้วนะคะ5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือค่ะเราจะร่วมมือร่วมใจกันนะคะในการรณรงค์นะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสุขนะคะ ขับขี่ปลอดภัยบน รถของนะคะสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ติดตามด้วยของทางหลวงนะคะ ก็จะมีในการสัญจรนะคะก็จะมี ก็จะมีในการสัญจรนะคะก็จะมีตำรวจที่คอยดูแลพี่น้องประชาชนนะคะฉุกเฉินแจ้ง 1193 ค่ะนะคะก็จะคอยที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะขอบคุณนะคะ ทุกท่านด้วยนะคะสำนักงานการออกกำลังของทางกองพัน12นะคะก็ได้เตรียมกำลังที่จะดูแลและรณรงค์นะคะโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะ ได้แจกสิ่งใจกับเรื่องของรณรงค์ในเรื่องของการขับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องสวมหมวกนิรภัยนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจสักนิดวางแผน ชีวิตบ่หื้อผิดเป้าหมาย ในการเดินทาง
นะคะ กรมทางหลวงนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ก็ได้มีการจัดตั้งสัญญาณต่างๆนะคะ ป้ายนะคะ ตลอดจนการดูแลผิวจราจรนะคะ ให้มีความสะดวก ให้มีความปลอดภัยนะคะ ในกรณีฉุกเฉินอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะเบอร์โทรติดต่อนะคะ สายด่วนทางหลวงชนบท 1146 ค่ะ นะคะ สายด่วนทางหลวงชนบทนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน
อะไร <laughs> มาจากไหน
นะคะ มีหน่วยงานต่างๆ
ไม่ไปอยู่ตรงกลาง ให้รถถอย
ก็จะมีศูนย์อาชีวะ จังหวัดแพร่ค่ะ แล้วก็การ